ครับก็ขอสวัสดีกับพี่น้องทั่วประเทศ จุดไฟในสายลมภาคใต้กับผมวิริยะชุมทอง ตอนต่อไปนะครับ ซึ่ง ในประเด็นของการนำเสนอ ประเด็นของข้อเรียกร้อง ความคืบหน้าของข้อเรียกร้อง ความคืบหน้าของกระบวน ซึ่งในขณะนี้เรากำหนดประเด็นชัดเจนว่า เรา เป็นกระบวนเฉพาะเป็นความคืบหน้าของกระบวนเฉพาะกิจ ในการออกมาเรียกร้องให้ผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกจากตำแหน่ง หรือออกไปจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้ เป็นประเด็นเฉพาะการ แต่ ถามว่าได้อะไรจากการไล่ผู้ว่า ตรงนี้เป็นคำถามที่สังคมคงสงสัยว่า ประเด็นเฉพาะการในเรื่องของไล่ผู้ว่านี้ มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการปฏิรูปอย่างไร พี่น้องทั่วประเทศที่เคารพครับ ในเรื่องของการเรียกร้อง เรื่องที่ดินทำกิน ในเมื่อกระบวนการ ในท้องที่ในท้องถิ่นมาเป็นอุปสรรค ในการเรียกร้องมาเป็นปัญหาต่อกระบวนพี่น้องคนจน เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ออกมาตรวจสอบ ว่า ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในส่วนของราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความเกี่ยวข้องกับ การกระบวนการปฏิรูปที่ดินอย่างไร มีอุปสรรคอย่างไรกับกระบวนการเรียกร้องของพี่น้องประชาชน คนจนเนี่ย มีความหวังกับราชการ คนจนมีความหวังกับหน่วยงานของที่เกี่ยวข้องกับที่ดินมาก ในขณะที่ ในส่วนราชการเอง ก็พยายามใช้กลไกเครื่องมือทางราชการแสวงหาประโยชน์ ในเรื่องที่ดินทำกิน เพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัยที่ กำลังเป็นศัตรูกับการปฏิรูป เรื่องนี้มีความละเอียดอ่อน คนจนรู้ดีว่าในการยกกระบวนมาไล่ผู้ว่าในครั้งนี้ อาจจะไม่ถูกยอมรับจากข้าราชการบางหน่วยงานก็จริงอยู่ แต่ในส่วนของการเมือง ในส่วนของภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ควรตรวจสอบร่วมกัน ควรตรวจสอบร่วมกันว่าเหตุผลของการไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในครั้งนี้ มันมี ประโยชน์กับสาธารณะของคนจนอย่างไร มันมีบริบทในเรื่องของที่ดินอย่างไร ปัญหาอุปสรรค จะได้รับการแก้ไขได้อย่างไร ถ้าไม่มีผู้ว่าที่คอย ดูดกลืนกินแรงงานของคนจน แรงงานของที่ดิน กระบวนการของที่ดินมันมีปัญหา ก็เพราะตรงนี้คืออุปสรรค หัวใจในเรื่องนี้ พวกเรารู้ดีว่า ในวันนี้เรากำลังเผชิญอยู่กับ ข้าราชการ หรือราชการทั้งขบวนที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ที่ดิน ที่ดินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ ภาคเอกชนภาคทุน ใช้ประโยชน์กันมายาวนาน มาวันนี้เนี่ยเรากำลังทำให้ราชการกับนักผลประโยชน์ แยกทางออกจากกัน และพยายามจะให้ราชการเป็นราชการที่ดีให้ราชการเนี่ยเป็นราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นราชการของคนจนเป็นข้าราชการที่แท้จริง เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามจุดไฟในสายลม อย่างต่อเนื่องผมวิริยะชุมทองก็อยากจะนำเสนอกระบวนการเดินหน้าต่อของกระบวนคนจนว่า เรากำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าในการดำเนินการในครั้งนี้เราจะต้องค้นหาตัวราชการที่ ทุจริตในเรื่องกระบวนการที่ดินทุจริตในเรื่องของงบประมาณเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของที่ดินหาตัวของผู้ก่อการให้จงได้นะครับเอาออกไปจากกระบวนการแก้ปัญหาแล้วก็ไม่น่าจะอยู่ในกระบวนการของราชการ พี่น้องทั่วประเทศที่เคารพครับ อยากให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมอาการจุดไฟในสายลมของพี่น้องคนจนซึ่งได้เริ่มที่จะนำเสนอตัวเองเข้าสู่การสื่อสารซึ่งวันนี้เนี่ยสื่อสาธารณะ หลักเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้รับการสนใจเท่าไหร่นักแต่เราก็หาช่องทางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รู้ว่าการปฏิรูปที่ดิน การนำที่ดินมาปฏิรูปให้กับคนจนเนี่ยมันเหนื่อยมันยาก มันลำบากสักขนาดไหน แต่ก็ไม่เกินกำลังของคนจนไม่เกินกำลังของพี่น้องคนจนทั่วประเทศ ถ้ารัฐบาลเห็นชอบ รัฐบาลมีแนวทางที่จะปฏิรูป แต่ส่วนราชการที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคก็อยากจะให้ฝ่ายการเมือง ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการ พาออกไปให้พ้นแนวทางของการปฏิรูปเสีย เพราะคนจนคือประชากรหลักของประเทศถ้าไม่ทำเพื่อประเทศชาติไม่ทำเพื่อคนจนผมคิดว่ารัฐบาลก็ไม่น่าจะมาบริหารประเทศ ไม่น่าจะมาเป็นตัวแทนของประชากรของชาติ ครับผมวิริยะชุมทองก็ไปจะเสนอรายการของการปฏิรูปที่ดินการเคลื่อนไหวของคนจนอย่างต่อเนื่องและให้พี่น้องได้ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ